ไอ้นี่ดีด ยิ่งดึกยิ่งถึงยิ่งดีด ไปแล้ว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 เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับต้นข้าวกับสอสุพรรณโชว์ที่วัดไหนวะพี่พรุ่งนี้ วัดวังตะกู จังหวัดอะไร เอาตอนนครปฐมเนี่ยนะพรุ่งนี้เจอกับต้นข้าวกับสอสุพรรณโชว์ที่วัดวังตะกูนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆก็แวะมาเซอร์ไพรส์พี่ชายสุดที่รักนะครับก็ทำงานด้วยกันแล้วก็เราก็มีความจริงใจให้กันในทุกๆงานก็ขอให้ พี่แขกมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับแล้วก็ขอให้สร้างความสุขให้พี่น้องชาวไทย ตลอดไปนะครับผม กับทีมงานน้องต้นข้าวสุปรียาเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเรียนนะครับแล้วก็คุณย่าแล้วก็ทีมงานโอ้เออ ไอ้นี่จะต้องในวันเสาร์ตลอดลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ
แสงเลืองเลืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ สร้างเด็กไทยให้พัฒนา เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า ต้นกล้าต้นนี้ของน้องต้นข้าวสุปรียา ที่ทุกวันนี้เป็นต้นกล้าที่เข้มแข็งมั่นคง สมบูรณ์แบบ นั้นเกิดขึ้นได้ จากฝีมือ ครู ครูคนนี้เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่เลี้ยง เป็นทั้งที่ปรึกษา ครูนิวครับ น้องต้นข้าวที่ได้ดิบได้ดีวันนี้ เป็นเพราะครูนิว ใช่ไหมครับ
จะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเพลออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง อดทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครองเพราะความรักที่คอยหมายปองพ่อเนื้อทองของฉัน จะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอไว้ ก็รอมาแล้วตั้งมากมายจะรอเรื่อยไป ให้เธอสงสาร โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย ดีต่อกัน เพราะความรักที่คงมั่นไม่พลันไม่แปลแม้สั กนาที ช่วยร้องหน่อยเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มี เธอผู้เดียว ขอบคุณค่ะ
เขาเรียกว่าแดงราคา ลงลงราคาก่อน มีเลขมีเลขข้างหลังด้วย
นี่เขานี่
หลวงพ่ออะไรคะ
หลวงพ่อรวย
นี่กำลังตกลงปรงใจกันแล้วมีสักขีพยานด้วย
หลวงพ่อรวย <coughs> ฝากใจโซโซ
เออตกลงปรงใจ
ให้วัดตะโก
มี
กราบหลวงพ่อ
มีสักขีพยานด้วยนี่กำลังตกลงปรงใจกันอยู่นะ
รวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้หนอ ขอพรหลวงพ่อ ช่วยที
เพื่อนๆครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ เอ่อคนทุกคนนะครับนอกจากมีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายายที่เป็นเอ่อเสาหลักนะครับในการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูให้เรา เอ่อเจริญก้าวหน้าแล้วก็ยึดทางแนวทางที่ดีกับตัวเรากับต่างสังคมแต่ก็มี คุณครูอีกนะครับที่ก็เป็นแสงประทีปที่นำพาให้เรา เดินเข้าไปสู่ความสำเร็จก้าวหน้าเพราะคุณครูเนี่ยคือผู้ที่มีความรู้มองเห็นการไกลและใช้ประสบการณ์ในการที่เป็นครูมาอบรมสั่งสอนและครูที่รักลูกศิษย์มากๆเนี่ยจะหวังดี เอ่อคิดดีวางแนวทางให้ลูกศิษย์ได้เดินไปทางที่ดีอย่างเช่น ครูนิวนะครับครูนิวหรือครูครับนฤดลโพธิ์ทองครับผู้ที่ได้รับรางวัลปีนี้นะครับรางวัลการศึกษาเด่นแห่งปีนะครับสาขาครูสอนดีเด่นนะครับประจำปีสองห้าแปดขอปรบมือให้กับครูนิวนะครับ
ขอบคุณค่ะหนูมีเก้าอี้ ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยเอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยคงเป็นข้าบุญบ่อยนาสุรา ข้าวเซเย็นเซ จุดเปมาเยี่ยมมาหา เห็นตอนไม่เมา บอกว่าเราไม่งามเลยนะไม่เมาแล้วไม่เห็นมาแต่พอเมาเห็นเราโสภาชมว่าสวยตรงมาทักข้าขาดตั้งศอกยังบอกน่ารัก เพราะหนักสุรา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆก็ชุ่มก็ช่วยโอ้หนุ่มๆก็ชุ่มก็ช่วยหนุ่มกางเกงขาวก้อยแบบให้สุรา เอ็นมาเป็นเมา ที่ไม่เมานับไปไหนนะ หรือตอนไม่เมา พี่สาวมันนั่งจักจาเริ่มเมาแล้วพี่ถึงมาถูกใครเขาไล่ถึงมาทำเป็นซึ้งเอ็นมาซบเอ้าซบมาซบเอ้าซบมาซบ สลบคาตา ตะกแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตะกแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆก็ชุ่มก็ช่วยโอ้ หนุ่มๆก็ชุ่มก็ช่วยนุ่งกางเกงขาวก้อยแบกให้มาสุรา ขอบคุณค่ะ สนุก
เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าครูนิวนี่นะครับผูกพันรักใคร่มากับน้องต้นข้าวมาอย่างตลอดครูนิวเนี่ยได้เจอน้องต้นข้าวนะครับที่โรงเรียนชัยชัยชุมพลอนุบาลชัยชุมพลนะครับที่กาญจนบุรีนะครับวัดใต้นะครับน้องต้นข้าวร้องเปิดหมวกร้องเพลงตั้งแต่ สี่ห้าหกขวบนี่นะครับร้องเพลงเปิดลำโพงแล้วครูนิวไปเห็นแล้วก็ ครูนิวคงมองเห็นแววเด็กคนนี้แล้วครับว่าเด็กคนเนี้ย ไม่ใช่ธรรมดาถ้าเอามาเจียระไนเนี่ย มันคือเพชรเพชรแท้ๆดวงหนึ่งเลยครับครูนิวก็เลยสนใจเด็กคนนี้นะครับก็เห็นลำโพงเก่าๆจะพังอยู่แล้วนะครับเสียงก็ไม่ดี ก็ไปหาลำโพงมาให้ใหม่นะครับเพื่อให้น้องได้เปิดหมวกร้องเพลงมีเสียงเพลงไพเราะออกมานะครับไมค์มือได้จะดูดีขึ้นนะครับนี่คือความรักครั้งแรกที่ครูนิวครับมอบให้กับน้องต้นข้าวนะครับเป็นความผูกพันความประทับใจเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสองคนเนี้ยต้องเคยมีความผูกพันกันแต่ชาติปางก่อนถึงมาเจอกันมาส่งเสริมกันศีลเสมอกันมาร่วมบุญกันสนับสนุนให้น้องต้นข้าวเจริญก้าวหน้านับตั้งแต่ได้เจอครูนิวนะครับครูนิวก็พาน้องต้นข้าวไปเอ่อเข้าเรียนนะครับที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับไปฝากกับผอ.นะครับแล้วก็ผอ.ก็สงสารเมตตาก็จะให้อยู่โรงเรียนบ้านพักที่โรงเรียนนะครับที่ยังพอว่างอยู่ไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าเช่า สองพันห้าร้อย ต่อเดือนต่อเดือนนะครับกับกับย่านีนะครับแต่ย่านีกับน้องต้นข้าวบอกขอขอขอไม่รับเพราะว่าอยากจะเอ่อ พึ่งพาตัวเองไม่อยากจะไปรบกวนนะที่โรงเรียนนะครับนี่คือเด็กความกล้าแกร่งของน้องต้นข้าวนะครับครูนิวยิ่งเห็นความความนิ่งมั่นคงของเด็กคนนี้มากขึ้นนะครับก็ได้ปูพื้นฐานนะครับ นำเข้าโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ครับเข้ามาอยู่วงดนตรี ของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับและครูนิวก็เป็นคนสอนนะครับทั้งโน้ตทั้งการร้องการวางตัวครูนิวเคยบอกน้องต้นข้าวนะครับว่าการร้องเพลงดีเนี่ย เพราะน้องต้นข้าวมีเสียงดีอยู่แล้วแต่การร้องเพลงดีก็เหมือนทุกๆคนที่ร้องเพลงดีได้แต่ร้องยังไงครับร้องให้ได้ ความหมายครูบอกว่าน้องต้นข้าวร้องทุกเพลงจะต้องเอาความหมายของเนื้อเพลงนั้นมาตีมาขยี้ให้หมดว่าว่าความหมายของเนื้อเพลงนั้นมันกล่าวถึงอะไรและให้ inner จากข้างในเนี่ยมันออกมาให้ได้เพื่อนๆสังเกตครับน้องต้นข้าวร้องเพลงเนี่ย inner เนี่ยมันออกมาหมดเลยครับเพลงไหนนะครับอย่างเพลงนอนฟังเครื่องไฟน้องก็นอนฟังเครื่องไฟหัวใจ มันสั่น น้องก็กระแสว คำพูดนะครับเหมือนกับว่ากำลังแบบนอนฟังเครื่องไฟแล้วเอ่อเจ้าบ่าวคนนั้นเคยเป็นแฟนฉันแล้วก็มาแต่งงานคนอื่นเนี่ยน้องต้นข้าวขยี้ออกมาได้หมดนะครับน้องต้นข้าวเอ่อนำเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงครับทุกเพลงครับร้องด้วยจิตวิญญาณของน้องต้นข้าวเนี่ยก็มาจากครูนิวนะครับที่เป็นคนแนะนำอ่าแล้วก็อบรมบอกแนวทางของตัวเองว่าจะร้องเพลงทุกเพลงต้องเข้าใจเนื้อเพลงเข้าใจความหมายอินให้ได้และนำเพลงนั้นเนื้อเพลงนั้นมาขยี้ขยี้บทให้ละเอียดเพื่อได้อารมณ์เพลงออกมาและเป็นไงครับน้องต้นข้าวร้องเพลงไหน เพราะเพราะมากๆเพราะจนแบบเจ้าของเจ้าของเพลงเนี่ยตะลึงนะครับว่า เด็กคนนี้ทำไมร้องเพลงเพราะจังเนี่ยเป็นเพราะว่าน้องต้นข้าวมีครูนิวเป็นคนเรียกว่าอบรมสั่งสอนวางแนวทาง
ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนหรืออดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง
โซโล่ใช่ไหมคะ โซโล่
รีบตลอดเลยรีบตลอดเลยนะคะไม่รอดนตรีทั้งนั้น ใครร้องได้ต้องช่วยหนูร้องด้วยนะจ๊ะเพลงนี้ เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า เป็นเสียงของเรียมคนเก่า พี่เฝ้าตามหาให้กลับสุพรรณ พ่อแม่เรียมตายวัวควายไร่นาเรียมนั้น ไม่มีใครเขาจัดการจริงหรือพี่ขวัญคนดีของเรียม เรียมหนีสุพรรณลุ่มหลงสวรรค์ลืมพ่อลืมแม่ วัวควายของเรียมตายแน่ อนาจใจแท้เพราะไม่เคยเจีย เรียมกลับสุพรรณ ตามคำพี่ขวัญของเรียม กลับไป แบกจอบแบกเสียมพลิกฟื้นพื้นนาดีกว่าอยู่กรุง สุพรรณบ้านเรา คิดถึงตลอดเวลา ถึงแม้จะเป็นบ้านป่า มีไร่มีนา มีข้าวใส่ยุง ผิดกับเมืองหลวงหลอกลวงจริงหนอคนกรุง น้ำตาอีสาวบ้านทุ่งต้องไหลเหมือนเรียมนี่มากนักหนา เสียงนี้ที่ดังแม่จ๋าจงฟังเสียงนี้ใช่แน่ เป็นเสียงของเรียมลูกแม่ ที่แม่ชะแง ร้องเรียกครวญหา แม่สิ้นลมปราณวิญญาณแม่คงลอยมา เตือนลูกให้รู้คุณค่า จะหลั่งน้ำตา เมื่อกลับสุพรรณ สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ
ครูนิวเนี่ยบอกตรงหน้าว่าครูนิวเนี่ย ไม่ใช่แค่เป็นครูนะครับครูนิวเนี่ยดูแลรับเอาใจใส่น้องต้นข้าวอย่างตลอดครับพาไปประกวดพาไปร้องเพลงในงานแล้วก็หางานให้น้องต้นข้าวร้องครับได้มีเงินมีทองใช้ครับครูนิวเนี่ยครับตอนนี้ใครๆก็มองเหนือเป็นผู้จัดการก็ก็เป็นผู้จัดการจริงเพราะเห็นไหมครับเวลามีปัญหาบนเวทีน้องต้นข้าวต้องวิ่งลงไปหาครูนิวก่อนถามครูนิวก่อนว่าจะทำยังไงแล้วขึ้นมาด้วยสตินะครับแล้วก็มาบทพูดเวทีอย่างแบบคนมีสติเนี่ยครับเพราะมีครูนิวคอยประคับประคองอบอุ้มน้องต้นข้าวจริงๆแล้วน้องต้นข้าวเนี่ยถ้าไม่มีครูนิวนะครับอาจจะไขว้เขวแบบอาจจะสเปะสปะแต่เห็นไหมครับว่าน้องต้นข้าวเนี่ยเด็กอายุสิบสาม แต่ใช้สติในการ ปกครองนะครับเวลาคนตีกันที่หน้าเวทีน้องต้นข้าวบอกว่าหยุดนะคะพ่อแม่แม่นะครับเรามาดูด้วยความสุขมามาหาความสุขด้วยกันถ้ามาตีกันอย่างเงี้ยมันก็จะได้ความสุขแล้วมาดูน้องต้นข้าวเราก็หันกันยิ้มให้กันนะครับเนี่ยเป็นเด็กเด็กพูดได้ขนาดนี้แสดงว่าเด็กตรงนี้ต้องรับการสั่งสอนอบรมมาจาก ครูนิวครับครูนิวก็มองการไกลเห็นแล้วว่าการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงอ่ะหรือไปด่าตำรวจไปจับเขาเนี่ยมันมีแต่เรื่องราวนะครับครูนิวก็สอนให้น้องต้นข้าวใช้ความอ่อนนุ่มความที่เป็นศิลปินที่คนรักนะครับเขาเชื่อถือใช้ใช้น้ำเย็นน้ำหวานเข้าไปชโลมทำให้ทุกคนเรื่องราวต่างๆก็จบสิ้นก็ไม่ทะเลาะไม่ไม่ตีกันเลยนะครับเนี่ยมาจากครูนิวและครูนิวเห็นไหมครับว่าการที่น้องต้นข้าว จะออกอัลบั้มเพลงใหม่อย่างวันนี้ได้ออกแล้วครับยี่สิบสามธันวาคมนะครับออกแล้วนะเพลงใหม่ครูนิวก็เป็นคนช่วยดูแลตลอดนะครับเพราะว่าครูนิวรู้แล้วว่า เอ่อ feeling นะครับคือ character ของน้องต้นข้าวร้องเพลงแบบไหนได้อารมณ์แบบไหนก็จัดหามาให้ถ้าหากว่าน้องต้นข้าวไปอยู่ค่ายเพลงดังๆนะครับที่มีแบบโปรดิวเซอร์แบบโอ้ยคนแต่งเพลงแบบเงินเงินเงินล้านอยู่หลายหลายคนความคิดก็จะแตกต่างกันมองไม่เห็นมิติของน้องต้นข้าวแต่ครูนิวนะครับมองเห็นมิติน้องต้นข้าวว่าเด็กคนนี้ character แบบนี้น้ำเสียงแบบนี้ ภูมิหลังพื้นฐานชีวิตเป็นแบบนี้อารมณ์แบบนี้ต้องใช้เพลงแบบไหนและเข้ากันยังไงจังหวะจะโคนครูนิวเลือกให้ครับและดูนะครับเพลงใหม่ที่น้องต้นข้าวร้องนะครับล่าสุดนะครับที่จะเปิดตัวสองเพลงใหม่นี้ครับ ปังแน่นะครับรับรองได้วันนี้ตบมือเลยครับ
ฝากเพลงจากใจ ส่งให้น้องพี่ ขอบคุณทุกความปราณี ที่มีให้หนูเรื่อยมา ให้เป็นแรงสู้ ชีวิตเดินไปข้างหน้า ขอบคุณลุงป้านาอา หลัง โอ้โห สนุกมาก รีดดึงแดไรกล่อมลึกพลายกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมใกล้อย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาของข้าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวก็เป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดหลังครัวเข้าจองกันได้ พร้อมเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ โอ้ท่าซีเคร็ตนะคะ รีบติงแค่ไรกล่อมลึกใจกล่อมใจชาวทุ่งเสียงกริ่งกริ่งกรุงขอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ข้าแก่เพราะท่าแท้
เพราะว่าได้ยินน้องต้นข้าวร้อง teaser เกริ่นไว้ครับ หวานละมุนเพราะมากครับ นี่ครับก็คือผลงานของครูนิวครับ บอกได้เลยว่าครูนิวเนี่ย ไม่ใช่เป็นแค่ครูครับ ครูนิวเป็นเปรียบเสมือนพ่อ เปรียบเสมือนพี่ เปรียบเสมือนครู เปรียบเสมือนแบบครูเอ่อครูอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นผู้จัดการนะครับ แล้วก็ดูแล ทุกอย่างของน้องต้นข้าว สุขภาพร่างกายเอ่อการรับงานการขึ้นงานการมาถึงงานอบรมทุกอย่างจนน้องต้นข้าวเป็นต้นกล้าที่มั่นคง แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว เพราะว่าพฤติกรรมนะครับ นิสัยใจคอ ความคิดความอ่าน การแสดงออกเป็นสิ่งที่ดีแนวทางดีเพราะมีครูคนนี้ครับครูนิวครับครูนิวคือครูนฤดลโพธิ์ทองครับสมแล้วที่ครูนิวปีนี้ได้รางวัลในการศึกษาเด่นแห่งปีนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสาขาครูผู้สอนเด่นสอนจนน้องต้นข้าวได้เป็นนะครับธิดาลูกทุ่งเป็นผู้มาปลุกกระแสวงการลูกทุ่งที่หายเงียบไปสามสิบปีกลับขึ้นมาได้เพราะมีครูนิวคนนี้ครับครูนฤดลโพธิ์ทองขอปรบมือให้กับครูนฤดลโพธิ์ทองครับ และขอให้ครูนฤดลโพธิ์ทองหรือครูนิวเราได้อยู่ประคองประคับประคองน้องต้นข้าวไปอีกนานแสนนานครับให้เด็กคนนี้อยู่ในเส้นในรอยอยู่ในต้นกล้าที่แข็งแรงเติบโตไปมั่นคงจนกระทั่งเติบโตเป็นศิลปินที่เรียกว่า รับไม้ต่อเป็นราชินีลูกทุ่งคนต่อไปต่อจากแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับเพื่อนๆครับผมเจ้าช่องรายการ Variety Show หรือ MunTaz Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Variety Show ครับหรือว่าช่วยแชร์คลิปนี้เยอะนะครับคนรู้เรื่องของน้องต้นข้าวว่าน้องต้นข้าวมีครูดีคือครูนิวนะครับนฤดลโพธิ์ทองที่คอยประคบประหงมยิ่งกว่าพ่อยิ่งกว่าพี่ยิ่งกว่าครูยิ่งกว่าผู้จัดการยิ่งกว่าทุกอย่างนั่นคือด้วยจิตใจของครูนฤดลครู นิวนะครับที่มอบกับลูกศิษย์คนนี้ครับต้นข้าวสุปรียาครับ ขอให้ทุกคน จงอยู่ด้วยกันและนำความสุขไปสู่ตลอดกับการร่วมกันงานของครูนิวกับต้นข้าวสุปรียาตลอดไปครับวันนี้วาไรตี้โชว์หรือ MunTaz Channel ไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ้าวสวยจนล้นจัดให้แม่แม่
ค่ะ เอ้า นนทบุรีจ๋า เสียงดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ สวยมากเลยหน้าเวทีเนี่ยสวยจนล้นเลยนะคะ พี่คนสวยไปไหน ช่วยหนูร้องหน่อย หากว่ามีเวทมนต์ใช่ไหมมันขึ้นอย่างนี้ไหม เอาใหม่ สวยจนล้นไปคนเอามาจากไหนแม่ฉันสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นธานิน สวยทั้งตัวทูลหัวสวยไปจนสิ้นดุจดังหงส์ลงดินมาอวดชมชินในคนคลั่งไคล้ หากว่าช่วยร้องหน่อยเช่นคน คนนั้นจะหอบจอมขวัญไปทานก่อนใคร เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้ อยากจะรู้สามวัยจะเป็นของใครชายใดโชคดี
แน่ไอ้ตรงนุ่มๆอย่างสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินหน้าเดินเคียงคู่ดูดีสวยจะล้นคนดี กอดสักทีไม่ลืมพระคุณ
เสียงปรบมือให้พี่พลอยหน่อยจ้า
เป็นไรสอนใจร่างกายก็คุ้มแน่ไอ้ตรงนุ่มๆอย่างสุขุมก็คงสุขี
นักร้องในทีมงานนะคะ
สวยเหลือเกินหน้าเดินเคียงคู่ดูดี สวยจะล้นคนดีได้กอดสักทีไม่ลืมพระคุณ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยละกันนะ
เราจะได้เจอกันในช่วงต่อไปใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยฝากนักร้องในทีมงานต้นข้าวด้วยนะจ๊ะ พี่พลอยมี่คนสวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอย
บอยพี่บอย
ขอบคุณค่ะ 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 ป้าแจง สวยจะล้น ไปคนเอามาจากไหนแม่ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นธานิน สวยทั้งตัวทูนหัวสวยไปจนสิ้นดุจดังหงลงดินมาอวดชมชินในคนคลั่งไคล้ หากว่ามีเวทมนต์เช่นคนสุพรรณชื่อคุณแผนคนนั้นจะหอบจอมขวัญไปทานก่อนใคร เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้อยากจะรู้สามวัยจะเป็นของใครชายใดโชคดี อยากเป็นไรซ่อนสายร่างกายก็กุ้มแน่ ตรงนุ่มๆแก้มอย่างสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินหน้าเดินเคียงคู่ดูดี
สวยจะล้นคนดีได้กอดสักที
จะล้น ขอกอดหน่อยได้ไหม
น่ารักมาก
ไม่ลืมพระคุณ ขอบคุณมากเลยพี่ฟอยค่ะ เสียงปรบมือให้พี่
Wow.